เขาเปิดคลิปแล้วทำคลิปมันก่อน
เอายังแต่งหน้าไม่เสร็จ
เปิดคลิปก่อนค่อยมาแต่งทีเดียวได้ไหม
อ้าววันนี้ตำรวจมาบ้านไม่ใช่หรอ
ใช่ อือหือ
ขอขอสวยหน่อยน
เวลาเห็นึผู้ชมผู้ชายมาบ้านเยอะนี่เห่าจริงๆ
ง เอาก็คนอื่นแบบเขาเรียกว่าแต่งหน้ารับแขกไง
ขอกระโดดถีบเผื่อทุกคนสักสองเท้าได้ไหม
น้องยังไม่มาหรอกหนูขอแต่งหน้าก่อนพี่อ่ะควรใช้บ้างนะดูหน้าดิเนี่ยโอมขอบโอ๊ยหน้าไม่ไหวนี่ดูหน้าหนูดิ
อย่ามาทำเป็นอ้างเห็น
หนูยังไม่ได้แต่งหน้านะเนี่ย
อย่ามาทำเป็นอ้างเห็นผู้ชายมาก็อ้าง
ไม่ฟังดิเนี่ยมีแต่คนทักว่าหนูว่าหน้าใส
แล้ว
ดูหน้าพี่ดิโซมพี่ควรที่จะใช้บ้างเนี่ยหนูใช้ครีมซองตัวนี้เนี่ยครีมซอง Skinsista เนี่ยเนี่ยคนดังๆอ่ะรีวิวโคตรเยอะใช้ดีมากเนี่ยตัวเนี้ย
เหรอถ้าเกิดไม่ดังก็ใช้ไม่ได้
แม่ใช้ได้ใช้ได้หมดแหละพี่ก็ใช้ได้หนูก็ใช้ได้ผู้ชายเขาก็ใช้กัน
เอาแล้วทำไมหนูไม่ใช้ตัวสีเหลืองเหมือนเดิมอ่ะ
เขาออกสูตรใหม่แล้วซองสีเขียวเนี่ยหนูจะพลาดได้ยังไงล่ะสูตรนี้นะเขาเน้นกระชับรูขุมขนเดี๋ยวพี่คอยดูหลังทานะผิวหนูเนียนขึ้นทันทีเลยอ่ะนี่ให้ดูข้างเดียวก่อนดูดูหนูก่อนนี่
ก็มันเป็นเหมือนเนื้อครีมเนาะ
อ่ะให้ดูเห็นปะข้างนี้ทาข้างเนี้ยไม่ได้ทา
อ่าฮะ
เนี่ยเหมือนทา primer เลย สาวๆอ่ะห้ามพลาดเลยนะตัวเนี้ยบอกเลยว่าโชว์หน้าสดอ่ะก็รอด
แล้วผู้ชายใช้ได้ไหม
ผู้ชายก็ใช้ได้ใช้ได้หมดเลย
เมื่อก่อนที่หนูเคยให้พี่ลองใช้ตัวนี้
ใช่ก็คือตอนนี้เขาออกสูตรใหม่มาแล้วใช่
ตอนนี้เขาออกใหม่ ถ้าผู้ชายใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่แค่สาวๆใช่ไหม
ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยรูขุมขนแบบนี้นะมันจะแบบเบลอหมดเลย
เออพี่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน
มันจะเบลอหมดเลยเนี่ยดูดิเห็นปะดูใกล้
อ่าฮะ
หรือแม้แต่เวลาแต่งหน้านะอย่างผู้หญิงเนี่ยจะชอบมากเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้นเลยแบบติดแน่นทั้งวันอะ
แต่ถ้าผู้ชายทำก็คือทาแป้งได้เลยจบ
ใช่ทาแป้งได้เลยมันก็จะแน่นกว่าแบบที่พี่ทากันแดดทั่วไปอะ
อ๋อ
อืมเนี่ยนอกจากสูตร วี ซี นะหนูก็ไปเหมาสูตรนี้มาทุกเซเว่นเนี่ย <laughs> ดูดิ
ดีดีแล้วดีแล้วที่เหมาทุกเซเว่นอ่ะเพราะพี่แอบใช้อยู่ดี
เอ้า ใช่ทุกสูตรอะไม่ว่าพี่หนูจะเอาอะไรมาเนี่ยพี่ใช้ของหนูหมดเลย
เอามันก็ต้องลองบ้างเห็นหนูหน้าใสๆแบบนี้
เนี่ยหนูชอบมากเลยนะจริงยิ่งออกสูตรใหม่มายิ่งเลิศ